เต็มห้องเลย
ทั้งหมด105
ตามหาไม่ไหวยังไง ไหวยังหาคนที่ มาด้วยกัน ทางผู้เช่าทางเจ้าของตึกเขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เดี๋ยวมันจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวดูไอ้นี่มันคือส่วนที่ขยาย ผลมาจาก ที่ทางท่านผู้ช่วยผบ.ท่านสั่งไว้นะครับ พี่โจฝากนี้ ใครเป็นนายหน้ามาติดต่อมาชนเอง
เขามาชนเอง ไป
ผู้หญิงผู้ชาย เขาที่ก็เช่าแบบ
ผมจำไม่ได้ว่า มันมีเอกสาร
สองห้อง
ครับ
สองห้อง17
ครับครับ
เคยเจอตัวกัน
ผมไม่เคยเจอตัวผม
เชิญมาคุยดิ เชิญมาพูดคุยครับ ตู้ใช้งานได้ ตอนนี้เรายังพิสูจน์ทราบไม่ได้นะ บ้าน
มันยังคาอยู่ในเครื่องมันต้องมีเหรียญอื่นไปไล่
คือต้องมานั่งตัดทุกอันนะเดี๋ยวช่างมาจะบอกจ้างมีเหมา แล้วพิสูจน์ว่ามีตู้มีตัว
แยกแต่คือว่ามีใช้การได้ทุกตู้ใช้การได้ทุกตู้
มันเบอร์เดียวกันหมด ครับไอ้เบอร์ตรง เบอร์ที่มันจริงๆกับเบอร์ที่มันไม่กดจริงๆเอาเบอร์นั้นเอาก็ดู เบอร์ผมว่า
เนี่ยครับ สืบเนื่องจากอะไรครับ
คือก็เป็นความ ปรารถนาดีของประชาชนนะครับที่แจ้งเข้าไปในแอปพลิเคชันไลน์ของท่านรักษาราชการแทนตำรวจภูธรภาค 2นะครับซึ่ง มีการเฝ้าระวัง อบายมุข บ่อนการพนันและก็ตู้จักรกลไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นไทม์ไลน์ซึ่งมีการตรวจยึดที่จังหวัดสระแก้วส่วนหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการแจ้งไปยัง แอปพลิเคชันของท่านรักษาราชการแทนตำรวจภูธรภาค 2นะครับท่านรักษาราชการแทนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับได้สั่งการให้ ตำรวจภูธร สถานีตำรวจภูธรหนองปรือและกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับเข้ามาตรวจสอบผลปรากฏว่านะครับ พบตู้ในตึกดังกล่าวจำนวน 161 ตู้นะครับซึ่งจากการตรวจสอบแล้วเป็นการเช่า ในการจัดเป็นที่พักซึ่งบางส่วนเองก็มีการ เช่าไว้ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ 2563 จนถึงปัจจุบันนะครับแต่บางส่วนเองก็เริ่มมี ก็เป็นตู้เก่านะครับเป็นที่เก็บรักษาบางส่วนก็ยัง คาดว่าคงจะจัดเก็บภายใน 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ
เจอผู้เฝ้าเจอเจ้าของไหมครับ
ในเบื้องต้นนะครับเราพบวัตถุสิ่งของนะครับประจักษ์พยานบางส่วน ที่จะนำไปสู่ผู้ที่ให้เช่านะครับ ในเบื้องต้นเราคงจะ แจ้งทางสื่อไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าต้องปกปิดในเรื่องของผู้เช่าในบางส่วนนะครับ
ตู้ที่ตรวจยึดได้นี่มีการใช้ไปหรือยังครับ
บางส่วนคาดว่าน่าจะมีการใช้ไปแล้วนะครับ
หลังจากนี้เราดำเนินการยังไงต่อครับ
จากนี้ไปก็คงจะต้องไปตรวจสอบนะครับว่าการนำเข้าซึ่งเครื่องจักรกลไฟฟ้า ผ่านวิธีทางศุลกากรหรือไม่นะครับมีการนำไปใช้ที่ใดหรือไม่นะครับก็เป็นเรื่องการสืบสวนสอบสวนนะครับทางตำรวจภูธร หนองปรือนะครับโดยท่านผู้กำกับและกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก็จะดำเนินการสืบสวน ทั้งปลายทางและต้นทางนะครับให้ได้ความจริงโดย